นี่คือ Zippo รุ่นที่แข็งแรงทนทานและเหมาะกับมือใหม่ที่หัดควงไฟแช็ก Zippo มากที่สุด มันคือ Zippo รุ่น Street Chrome ลิงก์สั่งซื้อ Zippo ของแท้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada ผมได้รวบรวมมาให้แล้ว ช่วงนี้มีโปร หกหก เลขเบิ้ลนะครับ มีหลายรุ่นหลายสีหลายแบบให้เลือก เดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมาะสมกับการควงไฟแช็กมากที่สุด Zippo ของแท้ใต้กล่องจะมีใบการันตีตลอดอายุการใช้งานนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยถ้าไม่รวมถึงการกระเทาะของสี แต่ว่ารุ่นนี้มันไม่มีสีกระเทาะนะครับ เป็นรุ่นที่เหมาะมาก ไม่ว่าคุณจะทำตกจากการฝึกควงไฟแช็กนะ มันก็ไม่มีวันบุบ ไม่มีวันแตก ไม่มีวันเป็นริ้วรอย ผมแนะนำมากเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ดีที่สุด เหมาะสำหรับการควง แม้แต่ผมที่ควงจนเชี่ยวแล้วก็ยังนิยมใช้รุ่นนี้อยู่ เห็นไหม มันมี texture ที่ทำให้ตกก็ไม่เป็นรอยนะครับ หรือใครจะใช้รุ่นอื่นสีอื่นก็ลองคลิกดูนะครับ ตรงลิงก์เนี่ยผมรวบรวมไว้เยอะ แล้วก็คลิกจากลิงก์ต่อๆกันไปได้นะครับ เป็นร้านเดียวกันกับที่ผมซื้อนี้เลยนะ เป็นตัวแทนจำหน่ายที่เดียวในประเทศไทยนะครับสำหรับ Zippo Thailand ไฟแช็กกันลมของแท้จากอเมริกาที่ทุกคนรู้จักกันดี ส่วนคลิปสอนควงไฟแช็กนะครับ ผมได้สอนรวบรวมไว้เยอะแยะมากมายใน YouTube นะ ใครที่เคยติดตามมาก็จะทราบนะครับ มีตั้งแต่ท่าพื้นฐานไปจนถึงท่ายากๆนะครับท่ายากถึงยากที่สุดแบบควงสองอันสลับกันก็ยังมี ผมได้รวบรวมเป็น playlist ไว้ให้แล้วตรงนี้นะสำหรับคนที่ดูใน YouTube นะครับ สอนควงไฟแช็กโดย Salvia นะครับ S A L V I A ใครยังไม่มีไฟแช็กก็อย่างที่ผมบอกนะครับ สามารถสั่งลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ช่วงโปรเลขเบิ้ลก็จะมีส่วนลดพิเศษแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายสำหรับคนที่ดูในเพจ SALVIA the Magician ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไฟแช็กนี้ไว้ในคอมเมนต์นะ พอผมวางปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่บนสุดของคอมเมนต์เลยนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่นั่น บางคนชอบมาถามนะ สั่งซื้อไฟแช็กได้ที่ไหนถามเยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็วางลิงก์ไว้ยังไงเข้ามาในคลิปต้องเห็นอยู่แล้ว บางคนไม่ได้ดูก็ถามไปก่อนนะครับ อืม <laughs> ดูซะหน่อยก็จะเห็นลิงก์นะอ่าสำหรับโปรเลขเบิ้ลทุกคนที่ช็อป Lazada ก็จะรู้กันดีนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ หกหก นะอ่ามีโปรโมชั่นมากมายนะครับ เข้าไปคลิกดูได้ แล้วพบกันกับรายการสอนควงไฟแช็ก Zippo โดยพี่ SALVIA the Magician Until next time.